ศาลาที่งดงาม ระวังไม้ข้างหน้าด้วย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองนั่นแหละ ข้าเหมือนได้กลิ่นดอกเทาน่ะ จมูกของโมโมนี่ช่างดีจังเลยนะ เอาละเปิดตาได้แล้ว ว้าว สวยมากเลย นี่คือของขวัญสำหรับเจ้า ชอบไหม อืม พูดถึงของขวัญ ข้าเองก็มีอะไรให้ท่านเหมือนกันนะ อ๋อ แทนแทน นี่คือ ของขวัญจากพระชายา นางได้ให้ข้าเป็นของขวัญหากข้าได้เจอคนที่ตัวเองชอบ แล้วมอบสิ่งนี้ให้กับเขา สิ่งนี้จะสามารถช่วยให้เราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดไป แบบนี้เป็นยังไงบ้าง มูมู หืม ขอบคุณนะ มูมู ข้าชอบมาก โดยความยินดีเพคะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกเพคะ เอ๊ะ เวลามองด้านสูงแบบนี้แล้วที่นั้นทำไมรู้สึกคุ้นๆแฮะ นี่มันไม่ใช่สถานที่ศาลาดอกเท่าที่ตีลิงหยวนกักขังเย่ซินเฉิงไว้ในต้นฉบับหรอกเหรอ ในหนังสือศาลาแห่งนี้เขาเรียกว่าศาลาแห่งความงาม ท่านลุง ที่นี่คือสถานที่เขาเรียกว่าศาลาแห่งความงามใช่ไหมเพคะ สถานที่แห่งนี้ยังไม่มีชื่อนะ มูมู เจ้าอยากเรียกมันว่าศาลาแห่งความงามงั้นเหรอ ศาลาแห่งความงาม ไม่เลวเหมือนกันนะ เมื่อก่อนที่นี้ก็งดงามเช่นนั้นแหละ แต่ตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มีแต่ดอกเท่านั้นแหละ ชื่อนี้ก็ไม่เลวนะ สุดท้ายที่นี่ก็ถูกเรียกว่าศาลาแห่งความงามอีกเช่นเคย นี่เป็นความผิดพลาดของฉันหรือว่าโชคชะตากันแน่ แต่ถึงยังไงก็ตาม ตอนนี้ฉันได้เปลี่ยนโครงเรื่องเสร็จแล้ว ตีลิ่งหยวนไม่ได้ชอบเย่ซินเฉิงอีกต่อไป ดังนั้นการที่เขากักขังเย่ซินเฉิงอยู่ที่นี่น่าจะไม่มีอีกต่อไปแล้วมั้ง ฝนตกแล้ว ดูท่าเรากลับไปไม่ได้แล้วล่ะ ไม่งั้นพวกเราหาของกินที่นี่ก่อนดีไหม รอฝนหยุดตกแล้วค่อยออกไป เออ ถ้าเช่นนั้นที่นี่มีห้องครัวไหมเพคะ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม และมีที่พักให้ด้วยล่ะ เอ๊ะ ทำไมเหรอ อาหารพวกนี้ไม่ถูกปากงั้นรึ ไม่ใช่เพคะ แต่ตอนนี้ดึกแล้ว หากกินเนื้อเยอะๆ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็นแน่เพคะ เช่นนั้นเอาของเหล่านี้ออกไป แล้วนำโจ๊กและเครื่องดื่มออกมาแทน พะยะค่ะ ข้ายังไม่ได้พูดเลยนะว่าข้าจะไม่กินน่ะ ถึงแม้จะอ้วนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าผอมเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะ สิ่งที่มูมูพูดก็มีเหตุผลนะ เพราะว่าข้าเองก็คิดว่าไม่ดีเหมือนกันหากผอมเกินไป นายท่านดูท่าฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ วันนี้คงออกไปไม่ได้แล้ว ท่านคงพักที่นี่สักคืนแล้วล่ะ กินให้เยอะๆหน่อยนะ ไม่ว่าจะอ้วนหรือจะผอม เจ้าก็ยังเป็นมูมูของข้า ข้าน้อยจะเตรียมให้สองห้องนะขอรับ ถ้าอย่างนั้นก็เอาสองห้องนั่นแหละ ขอรับ ฮึ ถือว่าท่านยังรู้ความ ในเมื่อเหนียงชินพูดอะไร ฝูชินก็ต้องทำตามอยู่แล้ว เจ้าช่วยข้ามามาก ข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนเจ้าอย่างไรดี นี่คือเส้นไหมที่ทำมาจากบ้านเกิดของข้า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่านั้น มันสามารถช่วยให้ในเรื่องความรักให้มั่นคง องค์หญิง หากวันใดที่ท่านได้พบกับคนที่ทำให้พระองค์ใจเต้นได้ จงมอบสิ่งนี้ให้คนผู้นั้นเถอะ มอบให้คนที่รักงั้นเหรอ แต่ว่าฉันไม่ใช่คนในโลกนี้นี่นา ฉันจะสามารถหาคนรักจากโลกนี้ได้งั้นเหรอ นึกถึงตอนที่เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก ตอนนี้ก็ผ่านไปนานเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมท่านถึงมาที่นี่ล่ะเนี่ย ฝูจินบอกว่าจะเอาสองห้อง แต่ไม่ได้รับปากนี่ว่าจะนอนห้องนั้นนี่นา